เขาก็มีประกันให้ นิ่งไว้ก่อนนะ
นิ่งก่อนกันนะ
อ่าเนี่ย สี่หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งเจ็ด
อะไรอ่ะท่อ
ใช่ไหม เห็นไหมชัดเลย
สี่หนึ่งหนึ่งเจ็ด
อืม
ครับ รันเลย
หาไม่ยากเขาต้องเงี้ย แล้วเยี่ยมจอด
น่าจะของวินแหละมั้งข้างหน้า
คนอยู่เนี่ยแหละ
คือเขาก็น่าจะไม่รู้แหละว่ารถมันเสียหายเขาก็น่าจะแบบล้มไปธรรมดา
ใช่
บังแสงให้หน่อยดิ
คุณเฟิร์นเข้ามาเซ็นสัญญาห้องกี่โมงครับ เดี๋ยวผมรอไม่เกินสิบหกนาฬิกานะครับ ห้องเรียบร้อยครับ มีทำความสะอาด เพราะไม่ห้องร้างมาหลายปีเหมือนกัน รู้สึกหม้อไฟจะโดนตัด
นี่แหละจังหวะนั้น
อืม อันนี้ล้มอย่างอย่างไหม
ยังพี่เนี่ยแต่หลังจากนี้แหละเขาถอยชนโดน
ยัง
น่าจะพุ่งเร็วไปหน่อย เนี่ยยันจุ่ม
โอ้ยโดนมอไซค์ผมด้วย
มอไซค์พี่เหรอ
นั่นแหละผมบอกเวฟเก่า ทันเลย
นั่นแหละ
เออผมไม่ได้ดูด้วย
แล้ว พี่ไม่เห็นรอยใช่ไหม
ไม่เห็นผมเอามาผมมีสองคันนะ
เนี่ยใครอ่ะ
เออ
เรียบร้อย
โถ เอ้าผมรู้ละ
ใคร
นี่ไง พี่ทองมน
บอกเขาเลย เขาอยู่ไหมฮะ
น่าจะที่ นี่ไง เดี๋ยวขอดูหน้าอีกที
ยกไม่ขึ้นรถมันหนัก
พี่ทองมน โดนรถผมด้วยว่ะเดี๋ยวจะกลับไปดูก่อนเดี๋ยว
หนักพี่รถผมมันสองร้อยกว่าโลอ่ะ
อ่ารถรถกระแทกโดนรถผมไง ผมเอาคันมาผมมีเวฟสองคันเก่าๆอ่ะ
ดูดิสองคนยกไม่ขึ้นอ่ะ
อืม
แล้วเขาไม่ได้ดูไงว่ามันแตกหรือเปล่าเพราะผ้ามันคลุมอยู่ไงเขาก็คิดว่าเออไม่เป็นไร
อืม
โอเครู้แล้วใช่ไหมพี่ผมปิดกล้องนะ